เราจับระดับจับเสียบเสร็จแล้วเนาะก็วันนี้เป็นงานเทปรับพื้นลงเทปรับพื้นนะครับผม เพื่อที่จะทำการปูกระเบื้องของเรากันต่อไปนะครับผมนี่ทุกท่าน ฝั่งนี้กำลังปาดอยู่ ปาดระดับเป๊ะเลยนะครับผมเซตระดับ เป๊ะเลยนะครับปูกระเบื้องเราจะได้ง่ายนะครับผม ตัวนี้ระดับเราได้เป๊ะ ทุกอย่าง ให้อยู่ในเส้น นะครับเราก็จะปูกระเบื้องง่ายทันทีเลยนะครับ อยู่ในการปั่นอยู่เนาะจัดระดับอยู่นะครับผมเดี๋ยวอีก พรุ่งนี้ครับอีกพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะ มารีวิวงานปูให้รับชมกันอีกที่หนึ่งนะครับผม นี่ครับผมทุกท่าน ครับ ครับ นี่ เป๊ะไปเลยนะครับผมและทีนี้ตอนปูกระเบื้องเราก็เซตระดับอีกทีหนึ่งนะครับผมเราไปเช็คดูนะครับผมว่าระดับมันได้ไหมไม่ได้ไหมก็คือเราเช็คดูแล้วปุ๊บ ระดับมันผ่านหมดนะครับผมก่อนเราจะมาปูนะครับผม โอเคครับเราก็จะอัปเดตเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับมารับชมดูงานปูกระเบื้องของจารย์สุขเนาะมาอัปเดตนะครับผมวันพุธนะครับผม เดี๋ยวมาอัปเดตดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ช่างของจารย์สุขอีสานไทโส้กำลังดำเนินการปูอยู่นะครับผม นี่นะครับผม นี่ครับ ปูเนาะตัวนี้จะเป็นประตูทางเข้านะครับผมเป็นประตูทางเข้า เป็นประตูทางเข้านะครับผมเป็นสีขาวนะครับทุกท่าน มาอัปเดต นี่ครับผมหลายท่านเนาะถามว่า เอาตัวล็อกกระเบื้องนี่ออกอย่างไรเนาะหลายท่านบอกนะครับผมว่าเอาออกอย่างไรเดี๋ยวอาจารย์สุขจะมาออกให้ ดูนะครับผมตัวล็อกกระเบื้องนะครับผม ตอนใส่ อาจารย์สุขก็ถ่ายรีวิวให้รับชมเลยเนาะทีนี้เรามาดูตอนออกนะครับผมว่าออกอย่างไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์สุขจะ เอาออกให้ ดูนะครับผม ครับนี่เดี๋ยวอาจารย์สุขจะสาธิตการออกให้ดูนะครับผมเพราะว่าหลายท่าน บอกไว้เนาะว่าเวลาเราออกมันจะไม่แข็งเลยครับมันจะไม่ติดเลยครับเนาะ นี่ครับทุกท่านเดี๋ยวอาจารย์สุขจะออกให้ดูนะครับมันจะมี เกลียวเนาะ เกลียวถ้าเกิดหมุน เดี๋ยวเพิ่มถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกามันจะหมุนเข้า ถ้าหมุนออกมันจะเราจะหมุนตามนะครับผม หมุนตามเข็มนาฬิกานี่มันจะก็จะออกพอดีนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขจะหมุนดูให้ดู X X นี่ครับ ทุกท่านเพราะว่าไอ้นี้มัน ตัวล็อกมัน ประมาณนี้ครับผมมันสามารถออกได้นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวเรามาดูออกตัวที่สองกันนะครับผมตัวที่สองนี่ครับผม แก๊กเนี่ยทุกท่าน ง่ายครับผมง่ายนิดเดียวนะครับผมสามารถออกได้นะครับผม นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมทุกท่าน โอเคครับผมจารย์สุขก็จะขออัปเดตเพียงเท่านี้นะครับผมทุกท่านเดี๋ยวให้ช่างของจารย์สุขเนาะ ปูไปก่อนนะครับผม ด้านหน้านะครับผมวันนี้ ก็ปูสองคนเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ครับผม EP หน้าคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ